สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกท่านครับ โอ้โห วันนี้เรามากับ เสี่ยแบงค์นะ เรามาเอาหินฝุ่นครับ ยางแบนเลยอ่ะ แต่นั้นเป็นเรเดียนนะ เต็มกล่องครับปาดกล่องเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน หินฝุ่นนี้เอาไปทำอะไรครับเอาไป ทำอิฐบล็อกนะครับ ส่งให้ โรงงานอิฐบล็อก ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหินฝุ่น นี่ครับ9 ตัน 3ครับ นี่ครับเอาไป ให้ โรงทำอิฐบล็อก ไปแล้ว เข้าโรงโม่แล้ว โอ้ นี่ครับเขามาทลาย เขามาเอาหินตรงนี้นะครับไป เขาลูกนี้ ว้า เต็มกองอ่ะ รวมน้ำหนักรถแล้วก็14 ตัน เท่าไหร่อ่ะ14 ตันหน่อยๆนี่แหละ ต้องไปดูในบินนะครับ โอ้ ชู รถรอ เข้าลงโม่ครับ ก็ไม่ได้ถ่ายที่ลงโม่ให้ดูนะ พอดีว่ามัน แฉะแล้วเละตุ้มเปไปหน่อยครับ อยู่บนนี้มีแมคโครกับ10 ล้ออยู่ประมาณ3 คัน 4 คันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไปส่งที่ หนองเทา อรัญญประเทศครับ เพิ่งเปลี่ยนกระจกมานะคันนี้ สติกเกอร์ไม่มีเลยอะ กระจกระเบิด โอ้ พ่วง ไปเดี๋ยวเราเดินทางครับเอาหินฝุ่นไปส่งให้กับ โรงงานอิฐบล็อกครับ ไป เสีย ได้ไหมนี่ บ่แน่นซ้ำ ไปแม่ลงไปเปิดไหมแม่ เดี๋ยว น้ำหนักรวมก็ โอ้ อันนี้เป็น น้ำหนักรถนะครับ น้ำหนักรถก็ 5,010 กิโลนะครับ น้ำหนักรถออกก็14 ตัน 370นี่เป็นบจก.ครับ ปราจีนบุรีเมืองหิน ไปครับแล้วเราออกเดินทางครับ โอ้เขาลูกนี้ อีกไม่นานครับน่าจะหมด กี่เที่ยวครับวันนี้2 เที่ยวนอน <laughs> รถเขานี่มัน feel กระบะจริงๆแล้ว ขนาดรถหนักยังไปแบบโอ้ อย่าลืมว่า หินฝุ่นนี้9 ตัน 3เลยนะเกือบ9 ตัน 4ครับขาด40 โลครับ9 ตัน 4โอ้ วิ่งเหมือนกระบะเลยครับ เสียตรงนี้แหละครับทาง ดูครับโอ้ ไม่นานครับ เดี๋ยวหมด เขาลูกนี้ หินล้วนๆเลย เดี๋ยว จะเอา วิดีโอที่ถ่ายตัดต่อลงใน story นะครับ ฝากเข้าไป ติดตามแล้วเข้าไปดูได้นะครับ เสียตรงนี้แหละ แต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ครับ ถนน ไปเดี๋ยว ส่งหินฝุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝาก ไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากเข้ามาติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ